รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เรื่องการตรวจค้นจับกุมผู้ลักลอบขนยาเสพติด อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ตามที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ด่านตรวจควนมีดทำการตรวจค้นรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียนบรสี่หนึ่งห้าหนึ่งสงขลา ซึ่งมีนายสิริพลเรืองมณี ราษฎรตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เป็นผู้ขับ และนายสมรักคงดำ ราษฎรตำบลพนางตุง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง เป็นผู้โดยสาร ผลการปฏิบัติตรวจพบยาบ้าจำนวน สองพันยี่สิบ เม็ด ซุกซ่อนอยู่บริเวณเบาะนั่งคนขับ จึงส่งให้สถานีตำรวจภูธรควนมีด อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กรณีดังกล่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบดังนี้ ประการที่หนึ่ง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนชี้แจง เพื่อสร้างความเข้าใจให้พี่น้องประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน ภาคประชาสังคม ตลอดจนกลุ่มเครือข่ายองค์กรต่างๆ รับทราบถึงความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการบังคับใช้กฎหมาย ในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งในเรื่องของงานด้านความมั่นคงและภัยแทรกซ้อนต่างๆ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการก่อเหตุรุนแรง ประการที่สอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังทุกฝ่าย ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่จนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ และขอให้พี่น้องประชาชนรับทราบถึงความมุ่งมั่นที่จะให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุข รวมทั้งเป็นการป้องกันมิให้ญาติพี่น้องและบุตรหลานของท่านต้องตกเป็นเหยื่อของยาเสพติด อย่างไรก็ตาม ผลสำเร็จในการปฏิบัติการในครั้งนี้ เนื่องมาจากการได้รับความร่วมมือจากประชาชน ในการแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดดังกล่าว ประการที่สาม ขอให้พี่น้องประชาชนรับทราบว่าการจับกุมผู้ลักลอบขนยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่ ทุกกลุ่มมีความเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายยาเสพติด และการตรวจยึดยาบ้าได้ในครั้งนี้เป็นการสกัดกั้นการนำยาบ้าไปมอมเมาประชาชนและเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งล่อแหลมต่อการถูกชักจูงไปกระทำในสิ่งผิดกฎหมายและการก่อเหตุรุนแรงได้ กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด เป็นภัยคุกคามต่อสภาพสังคมวิทยาของชุมชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานที่ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ จึงขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน องค์กรพัฒนาเอกชน ภาคประชาสังคม ตลอดจนกลุ่มเครือข่ายองค์กรต่างๆ วิทยุชุมชน ช่วยในการกระจายข่าวสาร ชี้แจงประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ทุกคนได้รับทราบถึงภัยอันตรายอันเกิดจากยาเสพติด และความเชื่อมโยงกับการก่อเหตุรุนแรง และขอความร่วมมือในการแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด และการก่อเหตุรุนแรงให้เจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อร่วมกันขจัดภัยคุกคามให้หมดสิ้นไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า